มีบริการส่งถึงที่แล้วถึงส่งถึงรถ หมูสดครับหมูสด หมูสดเจเจ ตลาดยามเช้า โอ้มีขันบักเบงด้วย กลวยกลวยขันบักเบง ซอยไหนเนี่ย
ผักชีมาเท่าไหร่ก็นะ
ไม่ต้องเสียเวลาคั่วครับ <laughs> กลับได้ ยามเช้าครับนี้ก็ ซื้อกับข้าวทำกับข้าวไปวัดวันพระ มาถ่ายต้นทำไมลงนี่ เปิดเครื่องเสียงดังมากครับ ยามเช้าคนนี้ก็ ตีห้าครับตีห้าตีห้าครึ่ง <laughs> ตีห้าครึ่งแจ้งแล้ว โอ้อาวุธสงคราม มีขายอาวุธพ่อ ไก่อยู่นู่น มันแก้วโป๊ะ มีแต่หัวน้อยๆ พอได้อยู่วะ นี่ เต็มตะกร้านู่น ไม่ค่อยใหญ่ ฮะ เท่ากัน ขนาดเท่ากัน เอาไปจากหน่วยก็ได้ตัว โล 30 ผลหมากรากไม้เยอะแยะครับ ว่าราคาดีแน่นอน ขายถ่านพร้อม ไม้มะขาม โอ้ ถุงละ 35 บาท ได้หลายอยู่ตัวละ ถุงบักใหญ่ นี่มีพนักงานส่งนะครับ เดลิเวอรี่ส่งถึงที่ ไปแล้ว ไปขึ้นรถ มะนาว มะนาว เออ มะนาวอะ ร้านนั้น ร้านนั้น นั่งหลับเฝ้าก็ได้หรอก ฮะ ถุงมาใส่ ก็ยายนั่งหลับเฝ้า นะ นั่งหลับเฝ้าก็ได้นะยาย ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือสี่แยกตลาดสดตอนเช้าวังสะพุง ข้างหน้าก็เป็นไปรษณีย์ก็มี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ติดตามรับชมรับฟัง